กลับเข้าสู่ช่วงนี้ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha ค่ะ เราเคยเปิดประสบการณ์การขับขี่รถบิ๊กไบค์กันเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่วันนี้เรามาเปิดประสบการณ์ของคนที่ใช้รถ Fino กันค่ะ ถึงแม้วันนี้ Fino จะเป็นเวอร์ชันสอง แล้วนั่นก็คือ All New Fino แล้วก็เป็นระบบหัวฉีดที่สมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่คนที่อยู่ข้างๆเรานั้นจะมาเปิดประสบการณ์เรื่องของการขี่ Fino ให้กับเราฟังค่ะ สวัสดีค่ะน้องเอสค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อธีรพัฒน์ครับ ชื่อเล่นชื่อเอ็ดครับ อยู่ขับโนโลโก้ครับ
ก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่เรื่องของการขี่รถ Fino นั้นพี่ต้องเรียนถามนิดนึงก่อน
ครับ
น้องเอสเนี่ยอยู่ในกลุ่มของ No Logo
ครับ
และกล้าพูดได้เลยว่ากลุ่ม No Logo นั้นก็เป็นกลุ่มที่ไม่ธรรมดาด้วยเช่นกัน
ใช่ครับผม
อยากให้น้องบอก character ของกลุ่มของ No Logo ให้พี่ฟังนิดนึงค่ะ
ครับเอ่อสโลแกนของกลุ่มโนโลโก้นะครับ อบอุ่นละมุนใจ
อบอุ่นและละมุนใจ คำว่าละมุนใจนี่ความหมายมันคืออะไร
เออมันแบบมันคำหมายแบบมันลึกซึ้งครับว่าแบบว่าเออไปแบบเป็นแก๊งเป็นกลุ่มก้อนแล้วแบบกลมเกลียวแบบกลมแน่นหนามาก
แน่นหนา ผูกไว้แน่นๆ
อ่ะฮะ
ไม่มีทางแกะออก
ใช่ครับประมาณนั้น
<laughs> ประมาณนั้นนะคะ
<laughs> ครับ
น้องๆนี่ก็เป็นกลุ่มของ Yamaha Club
ครับผม
ในอยู่ในกลุ่มของผู้ใช้รถ Fino
ใช่ครับ
กลุ่มผู้ใช้รถ Fino ด้วยกันนั้นก็มีหลายกลุ่ม
ใช่ครับ
มีหลายชื่อ หนึ่งในนั้นก็คือ No Logo
ใช่ครับผม
ทำไมน้องถึงมีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งกับ Fino
อืมประทับใจอะครับผมประทับใจตั้งแต่แรกเห็นแล้วครับแบบเป็นแบบเฮ้ยรถแบบแบบเหมือนสไตล์ที่เราอยากได้แต่แบบเจออย่างนี้มาเฮ้ยชอบชอบมากเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบซื้อมาแล้วแบบมาแต่งมานี่ครับแล้วเข้าแก๊งเข้าขับครับ
ว่าตอนแรกเรารู้ไหมว่า Yamaha เขามีคลับ
เออ
โดยที่บริหารงานคลับหรือว่าทีมเนี่ยมาจากทาง Yamaha บริษัทแม่
เออไม่รู้ครับพอดีจังหวะวันหนึ่งผมไปแต่งรถที่ร้านหนึ่งครับแล้วก็จังหวะไปเจอหัวหน้าขับก็คือพี่เคเนี่ยครับ
อืม
แล้วเขาก็คุยกันแนะนำกันแล้วแล้วก็เลยเขาเลยชักชวนผมไปเข้าขับ
อืม
ผมก็เลยแบบไปเข้าขับในตอนนั้นมาครับ
ไปหลงคารมอะไรพี่เคเขาหรือเปล่าคะ
เอออันนั้นหน้าตามั้งครับพี่ <laughs> ครับ
น้องเอสขาตอนที่เราเห็นเขาครั้งแรกเนี่ยเราพอจะจำได้ไหมว่าเราเห็นเขาที่ไหน
อืมแถวแถวถนนใหญ่แถวบ้านครับเออมีคนเขาขับมา
ขี่ผ่านเรา
ใช่ครับขี่ผ่านเรา
แล้วตะลึงไหม
เฮ้ยก็แบบเฮ้ยแบบเฮ้ยรถอะไรอะรถแบบยี่ห้ออะไรอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบไปไปไปถามพวกศูนย์อะไรเงี้ยที่เพราะผมผมเห็นแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยแล้วก็ถามศูนย์เขาบอกนี่เยี่ยมเออ Fino ก็เลยแบบชอบเลยครับ
ก็คือ เห็นปุ๊บแล้วนานไหมกว่าที่เราจะเข็นรถคันนี้ออกจากร้านเขา
ประมาณสองวันนะพี่
คุณผู้ชมคะสองวัน
<laughs> ครับผม
เรื่องจริงป่ะ
จริงครับจริง
สองวัน
วันแรกผมไปดูก็เหมือนว่าสังเกตก่อนว่าเฮ้ยมีสีนู้นสีนี้วันที่สองผมว่าแบบตัดสินกว่าจะตัดสินใจก็คือแบบก็ร้านจะปิดแล้วก็แบบก็เลยเอาดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
เอาเลย
ใช่ครับ
คือตอนนั้นไม่สนใจอะไรแล้ว
ใช่ครับ
ปิ๊งกันถ้าเป็นสาวๆนี่คือปิ๊งกันตั้งแต่เขาเดินผ่านเราโอ้โห
ใช่ แล้วตามเหมือนตามจีบอะไรเงี้ยพี่
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะได้ยินไหมคะเรื่องนี้เรื่องจริงแปลว่าชอบผู้หญิงขาวอวบนะคะ
<laughs> อ่าครับผม <laughs>
<laughs> จำได้ไหมว่าตอนนั้นเป็นสาขาไหน
เออเป็นสาขาแถวบ้านครับตรงกล้วยน้ำไทย
ตรงกล้วยน้ำไทย
ใช่ครับ
ทำยังไงกับน้อง Fino เรา
อืมเออเขาเรียกอะไรอาบน้ำปะแป้งก่อน
นี
พาไปอาบน้ำปะแป้งก็เหมือนไปล้างรถอะไรเงี้ยครับพาไปล้างรถ
่ พาไปล้างรถเลย
ใช่ครับ
แล้วใช้ใช้รถนี่แบบใช้รถแบบบุกลุยเลยไหมหรือว่า
ก็
ใช้รถแบบใช้แล้วก็รู้สึกห่วงเขา
ก็มีทั้งห่วงทั้งบุกด้วยครับแล้วแต่อารมณ์
โอ้สองแบบ สองแบบ
ใช่ครับ
ก็แปลว่าว่าเป็นคนที่รักรถพอสมควร
ใช่ครับ
แล้วตอนที่เราเอา Fino ในเวอร์ชันแรกมาที่เป็นคาบูเราแต่งเขาเยอะไหมแต่งไม่กี่รอบ
โอ้แต่ง
อะไรยังไง
แต่งหลายรอบครับแต่ไม่แต่ไม่แต่งเครื่องนะครับแต่งแบบพวกภายนอกให้แบบดูสวยใช่ครับ
หลายรอบเลย แต่งสวยงามแต่งสวยงามไม่ได้แต่งเรื่องความเร็วอ่าแล้วมีตอนแรกเราก็ติดไฟมอส
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็มีครับมีไฟมอสทำเบาะทำอานหลังอะไรเงี้ยครับแล้วก็เปลี่ยนแบบพวกท่อล้อนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
มีติดไฟมอส โอ้ก็เท่ากับว่าเป็นที่ตกแต่งรถฟีโน่ในครั้งนั้นเป็นที่สวยงามแล้วก็หลายๆคนที่เขาจอดรถอยู่ข้างๆเขาต้องหันมามองเราภูมิใจนะถือว่าภูมิใจ
ใช่ ใช่ ใช่ครับภูมิใจครับ
นะคะ ทีนี้พี่ต้องหันกลับมาถึงละว่าถ้าเราประทับใจเกี่ยวกับรถเราสามารถแต่งมันได้หลายแนวแล้วกับ Fino ในเวอร์ชั่นเก่าแล้วที่เราประทับใจที่อยู่ในใจเราเป็นอย่างมากมากเลยกับ Fino แล้วไม่ไม่มีใครสามารถจะดึงสิ่งนี้ออกจากเราได้
อือฮึ
น้องเอสต้องมีจุดนี้อย่างแน่นอนนั่นคืออะไร
เอ่อไปร่วมกิจกรรมครับของทาง Yamaha ที่เขาจัดเป็น Yamaha เอ่อ Fino
Fino เลนนี่ Music Festival
นี่ ใช่ครับผม ใช่ครับ
ที่เขื่อนขุนด่านปราการชล
ใช่ครับผม
จังหวัดนครนายก
ใช่ครับ
นี่ก็คือความรู้สึกจริงๆเนาะงั้นพี่ต้องหันกลับมาถามก่อนวันนั้นน้องเอสได้ร่วมกิจกรรมจุดไหนส่วนไหนของงาน
ใช่ครับ เป็นคนที่แปรขบวนครับอักษร
ที่คนที่แปรขบวนที่เวลาที่กล้องจากด้านบนส่องลงมาแล้วจะเห็นเป็นรูป
ใช่ครับ เป็น
ฟีด Yamaha
ใช่ครับ Yamaha ครับตัวใหญ่ๆเลยครับ
อ่า
Yamaha
ตัวใหญ่ๆเลยน้องเอสอยู่ในกลุ่มนั้น
ใช่ครับ
ใช้เวลาฝึกซ้อมนานไหม
ประมาณสามหรือสี่อาทิตย์ครับ
ฝึกซ้อมในกรุงเทพหรือว่านครนายก
กรุงเทพครับ
กรุงเทพ
ใช่ผม
ก็เท่ากับว่าเราก็ยอมเสียสละเวลา
ก็ครับใช่ครับ
ที่จะมาเข้าร่วมกิจกรรมในการฝึกซ้อมครั้งนั้นก่อนที่จะไปแสดงจริง
ใช่ครับ
มันยากไหม
ยากครับเพราะว่ารถมันใช้ประมาณร้อยกว่าคัน
อืม
แล้วก็ต้องทำตามที่ครูฝึกที่เขาเป็นแบบคนที่เขาเก่งเรื่องแปรขบวน
อืม
แล้วก็ต้องจำเอ่อจำจุดที่เราต้องอยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วแปรไปขบวนรูปนี้รูปนี้ต้องแบบเอ่อเขาเรียกต้องเป๊ะเป๊ะทุกอย่างถ้าแบบเอ่อใครผิดก็ต้องเริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่ต้องมาจนถึงร้อยก็คือโอเคแล้วก็เราก็ต้องไปทำจริงที่งานให้ได้
พูดง่ายๆว่าแค่คนเดินแปรขบวนเองก็ต้องจำจุดที่ตัวเองมาร์กไว้จะต้องยืนแต่อันนี้คือการขี่รถ
ใช่ครับ ใช่ครับขี่รถเลยครับ
แล้วต้องตัวเราต้องไปกับรถ
ใช่ครับ
ที่จะทำให้ด้านบนมองลงมาเห็นสัญลักษณ์อันนี้ให้ได้
ใช่ครับ
โอ้โหน้องคะใช้เวลาสามอาทิตย์นี่คือสามอาทิตย์ในการฝึกซ้อมถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วเราไปที่เขื่อนขุนด่านจริงๆเพื่อไปเอ่อเตรียมจุด mark ที่เราจะต้องแสดงจริงๆนั่นใช้เวลากี่วัน
เอ่อสองวันครับ
สองวัน
เอ่อก็คือซ้อมอีกวันหนึ่งไปก็คือไปวันนั้นคือไปวันศุกร์
อืม
ตอนเช้าถึงนั้นศุกร์เช้าแล้วก็เริ่มงานจริงๆเป็นวันเสาร์นะครับ
เขาพูดง่ายๆว่า
ก็คือซ้อมซ้อมวันศุกร์แล้วก็ไปวันเสาร์คือจริงๆเลย
ศุกร์กับเสาร์น้องคะเอาเวลาตรงไหนคะทำงานหรือเปล่าคะ
ทำครับแต่เพื่องานครับไปได้เสมอครับ
เพื่อกิจกรรมนี้
ครับผม
นี่แหละค่ะมันคือความภูมิใจจริงๆวันนี้ยังมองนึกถึงถึงภาพนี้ติดตาอยู่มั้ย
โอ้ แต่พูดให้กี่ร้อยครั้งผมยังจำได้เลยครับแต่
สามารถเล่าเป็นเรื่องเป็นช็อตได้
ได้ครับแต่ให้แปลขบวนใหม่ผมจำไม่ได้ครับ
<laughs> อาจจะลืมเนาะ
<laughs> ลืมแล้วครับ
<laughs> วันนี้ถ้าเรียกกันมาใหม่ก็คงโอเคอาจจะจะแต่ที่แน่ๆก็คือภาพเหล่านั้นยังคง
<laughs> อ่า ยังติดตาผมอยู่เลยครับ
ติดตา
ใช่ครับ
กิจกรรมนั้นสามารถตอกย้ำในจิตใจเราลึกๆได้ไหมว่าเราภูมิใจจังเลยที่เราใช้ Fino หรือ
ภูมิใจครับเออผมว่าจริงๆแล้วผมก็ภูมิใจกับรถคันนี้นะแล้วมาเจอกิจกรรมที่แบบอย่างนี้อีกแล้วเป็นแบบกิจกรรมที่แบบไม่ใช่กิจกรรมเล็กๆเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่
ระดับโลกนะ
ใช่ครับเพราะมีแบบลง World World Record ด้วยครับใช่ครับ
World Record อืมวันนั้นวันนั้นรู้สึกดูแล้วตื่นเต้นไหมที่ว่าโอ้โหเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าคนที่ใช้ Fino ในขนาดนั้นมันเยอะขนาดนั้น
อ่า เยอะมากครับ
ที่ระดมเข้ามา
ใช่ครับแล้วก็ต่อให้ฝนตกไงผมก็ยังแบบแปรขบวนเป็นรูปนั้นให้ได้ไม่มีงานเลิกครับ
คุณผู้ชมได้ยินที่ดิฉันพูดไหมคะเพราะว่างานกิจกรรมครั้งนั้นก็คือ Fino Rainy Music Festival
ครับผม
ธรรมดาแล้วเนี่ยการจัดกิจกรรมถ้าบอกว่าหน้าฝนเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาจะระงับหมด
อ่าใช่ครับ
เพราะว่า กิจกรรมทุกกิจกรรมถ้ามีฝนคนจะไปก็จะน้อย แต่วันนั้นมันแปลกมากเลย มันเป็นกิจกรรมที่แบบแปลกแล้วแหวกแนวออกไป
อ่า
กลางฝน
ไม่มีอะไรครับ
วันนั้นวันนั้นมีความรู้สึกไหมว่าบางคนอยู่ต่างจังหวัดแต่ขี่ Fino เหมือนกันหัวใจเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
บางทีเจอกันหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสไม่รู้จักกันฉันก็ทัก
ใช่ครับ
เพราะภาพนี้เป็นภาพที่พี่เห็นนะ
ใช่ครับ
เรามีความรู้สึกไหมบางทีเห็นใส่กันเลยทันที
ใช่ครับ
มีเพื่อนก็เท่ากับว่าน้องเอสก็มีเพื่อนเพิ่มมากจากที่เรามีอยู่
ใช่ครับ
วันนั้น และทุกวันนี้ยังมีติดต่อกับเพื่อนกลุ่มๆนี้ไหม
ก็ก็ยังมีอยู่ครับ ก็คุยกันมั่งตอนนี้เขายังพวกผมล่าสุดก็ยังคุยกับเขาอยู่นะ
อืม
ในทาง Facebook อะไรเงี้ยครับ
นอกจากไปร่วมกิจกรรมที่ใหญ่แล้วนะคุณผู้ชมยังได้เพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างถิ่นกันต่างกลุ่มกันก็เข้ามาหาเรา
ครับผม
เอ่อกลุ่มของผู้ใช้ Fino โดยส่วนใหญ่บอกได้เลยว่าน่ารักทุกคนนะคะแม้สัปดาห์หน้าเนี่ย นอกจากน้องเอสจะใช้ Fino รุ่นที่เป็นคาร์บูเรเตอร์ในเวอร์ชันหนึ่งแล้วเนี่ย วันนี้น้องเอสก็มี All New Fino ด้วยอีกคันหนึ่งเพิ่งจะถอยมาหมาดๆ แล้วความสำคัญของการถอยนั้น ก็มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งกับชีวิตของเขาด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าคุณผู้ชมได้ฟังอย่างแน่นอนค่ะ